ปูตินเยือนเกาหลีเหนือกระชับความสัมพันธ์กับคิมจองอึนนะฮะพร้อมกับทำข้อตกลงถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดนรุกรานก็จะช่วยเหลือกันครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับอ่ะหลังจากเมื่อช่วงปีที่แล้วนะฮะคิมจองอึนได้เดินทางไปเยือนรัสเซียนะครับมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะครับก็ได้เดินทางมาเยือนเกาหลีเหนือนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเคยมาเยือนล่าสุดเนี่ยเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนนะครับตั้งแต่ปี สองพัน รอบนั้นมาเจอพ่อนะฮะก็คือคิมจองอิลแต่ว่ารอบนี้มาเจอรุ่นลูกแล้วนะครับก็คือคิมจองอึนครับคิมจองอึนก็มาต้อนรับดูแลนะครับพาขับรถไปนู่นไปนี่ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆแล้วครับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนี้ก็แนบแน่นมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการก่อตั้งเกาหลีเหนือซะอีกนะครับแต่ว่ารอบนี้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปัจจุบันนี้เหมือนทั้งสองประเทศเนี่ยจะถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาตินะฮะประมาณว่าถ้าเธอถูกโดดเดี่ยวฉันถูกโดดเดี่ยวงั้นเรามาร่วมมือมาจับมือกันเพื่อต่อกรกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะชาติตะวันตกครับซึ่งก็มีการหารือข้อตกลงอะไรต่างๆนานาหลากหลายด้านและหนึ่งในข้อตกลงที่หลายคนจับตามองนะฮะก็คือข้อตกลงในสนธิสัญญาหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะครับเห็นว่าหารือกันนานสองชั่วโมงเลยนะฮะภายใต้สัญญานี้ก็คือทั้งสองประเทศจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกรุกรานนั่นเองครับไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ